พอดีเลยครับบักโทนี่มาพอดีเลย ของจริงปะล่ะ
ทำไมหนูออกแล้วทำไมหนูอยู่แล้วไม่ได้ทำไมหนูไม่อยู่แล้วได้ <coughs> หนูรู้ว่าหนูไม่ดี
<laughs> อยู่ครับผม ไปมาเลย อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน อันนี้ก็ นี่ พามาตีหมายเช้าๆนะครับหมาบ้านเพื่อนสภาพหมายนะครับน้ำแห้งแล้วก็ ปลาน่าจะมารวมในนี้น่าจะนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะมีผลงานไหม นี่บักโทนี่นะครับเสื้อเหลืองๆอยู่นู่นบักโทนี่ ไอจอแดนนะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันไป คอยดูไม้แรกนี่ได้เลยคอยดูนะตัวนี้นะ รอดู ยังไม่มีปลาช่อนขึ้นจิบ ปุ๊บ <laughs> อ่าโดนมาก ยังครับยังเงียบอยู่ครับ ใครจะเปิดครับตัวแรก ถ้าโทนี่เปิดนี่เราซวยเลย <laughs> น่าจะขิงทั้งปี มันมีปลาหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่เห็นปลาช่อนขึ้นเลยนะครับขอเดินหาปลาก่อน เดินดูก่อนตรงไหนยังมีตัว รอฟังเลยก่อนที่จะเดินไป ชิบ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  ถุงขยะเต็มไปหมดเลย เอ้ย อื้อหือ หลุด <laughs> โทนี่เกือบโดดน้ำคนแรกแล้ว หืมติดผักบุ้งนะครับคุณผู้ชม เข้าไปพันตัวไม่ใหญ่แล้วนะครับดูดิ เขียวมิ้น หืมพลาดเลยพลาดเลย พลาดเลยคุณผู้ชม ไอช่อนป๊อกนะครับ ไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหม ไม่กัดในกอผักบุ้งเลยนะครับ วัดมาก็ติดกอผักบุ้งดิ้นหลุดเลย อาจจะเข้าไม่เต็มปากนะฮะ มาไปไหนหมดวะโทนี่ตกหมดแล้วเหรอ กัดที่เดียวเอง บ่อนี่เหรอ กัดไม่โดน อืม โอ้โหไซส์สวยด้วย หืมกัดแน่นด้วยนะครับคุณผู้ชม ไม่อยู่ ไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ย
เอาจริงแล้วนะจ๊ะ เอาจริงแล้ว
ทำที่นบอยตีหนูนี่หนูจะตีได้
เออ มีปิงไหมนี่ ฮะโทนี่ มีปิงไหมนี่ ปิง ใช่ป่ะ อยู่ครับผม อยู่ครับผมโดดโอ้โหโดดยังกับกระพงอ่ะ เรียบร้อยครับเอาจนได้นะกัดโดนจนได้ เต็มปากว่ะ
นี่คือจอแดนนะครับและยาแก้คันนะครับ
เต็มปากอ่ะนั้นๆแม่เมื่อกี้กัดไกลนะครับแล้วก็แบบมองไม่เห็นเลยนะงั้นเลยเสียงวัดดูนะครับ แล้วก็เจอบักโทนี่ตีปาดหน้าเลยนะฮะแต่ว่าปลาไม่กัดว่ะว้าย
ว้ายจอแดนไม่ดี
นี่ไงจอแดนนี่เต็มปากเลยจอแดน
สีแดงไม่ไม่ดี
นี่ สีเทานะครับตัวนี้ โอ้ปลาช่อนตัวอ้วนเลยนะครับเนี่ย เต็มปากสุดยอดของจริงอะน้อง น้อง
มาขิง
น้องดูดิเต็มปากไงน้อง
อย่ามาขิง
อันนี้เขาเรียกปลาช่อนถูกป่ะเอา
อันนี้เรียกปลาชะโด
ไม้เนี่ยโดน
หมดละ
รอดู
เนื้อบอยบอกท้อแล้วเนี่ย มาหลายรอบกัดเนื้อบอยหลายรอบกัดแค่หนูสองทีหนูได้
เอ้ยเอาวันนี้โชว์ดิเอา อุ้ยแม่งกระชากเลยเมื่อกี้นี้ลืมมือหืม
หนูขอตัวนี้
มัวแต่มือ
อย่ามาแย่ง
เดี๋ยวตัวขึ้นมาให้ดู มันโดนแล้วเมื่อกี้มันระแวงแล้วมั้ง
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
เฮ้ย
Better change my mindset, meditate.
ไม่หลุดเฉย
It's pretty cool that I'm alive and have better days.
เฮ้ย ไอ้ปลา กัดอะไรอย่างนี้
I could walk, see, hear, I should celebrate.
ครับเนี่ย
Think I could change my mind, maybe elevate.
สายไปพันปลายไกลเมื่อกี้นี้ตอนวัดมานะฮะคิดว่ากัดไม่โดนนะครับ โอ้โห จอแดนมันติดหนึบอ่ะ จอแดนมันติดหนึบนะครับโอ้โหนึกว่าหลุดละสายพันปลายไกลก็เลย
Yo,
วิ่งเลยวิ่งถอย
kinda stuck between a rock and a hard place.
หลังเลยนะครับ
Do I work hard or live at my pace?
อื
You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay.
มันมาได้ ยอด มาอีกหนึ่ง แต้มนะครับโอ้โห
Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame.
อากาศ ร้อนๆนะครับ
Wait, no, it's sleeping in on Sundays.
สุดยอดเลย จอแดนสีเทานะฮะ
I guess it's different for each of us, and that's okay.
เยี่ยม ถุงมือ หายไปข้างนึงนะครับ
And I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah,
อื้อหือ
all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
อื้อหือไปมาเลย ไปมาเลยครับผม ไปมาเลยครับ โอ้โหแต้มที่สามมาติดๆครับผม ตัวนี้ปิวมาเลยนะฮะ โอ้ โอ้ไซส์นี้นะครับวัดปิวมาเลยนะฮะ นี่ ไซส์เล็กวัดปิวสองตัวเลยนะครับติดๆกันเลยนะครับคันที่วัดปิวก็นะครับ เอส เอ็น เอส Amazon Go นะครับ weight แปดสิบเจ็ดนะครับ weight นี้เหมาะมากกับปลาช่อนนะฮะถ้าไซส์เนี่ยปิวทุกตัวผมบอกเลยนะฮะ พอดี ใส่สายเล็กนะครับแล้วลมมันพัดเวลาวัดสายมันปานปิวมาแล้วมันก็หย่อนเข้ามาเนี่ย มันก็จะมาผ่านปลายไกลเรานะ แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ได้ป่าเหมือนเดิมจอแดนติดหนึบนะครับ ดูดิคุณผู้ชม สุดยอด บักโทนี่ไปเอาสายช็อคที่รถนะครับ ผมเอาใส่ไว้ได้หน้ารถยนต์หน้าเกียร์รถยนต์บักโทนี่ตีสายขาดไปละเดี๋ยวกลับมาเห็นปลาเพิ่มอีกสองตัวนี้จะแบบว้าว โอเค ชมมันต่อร้อนแล้ว พอดีเลยครับบักโทนี่มาพอดีเลย ไปไหนมาแล้วเอาปลาขึ้นมาสองตัวแล้ว
เนี่ยเอาเข้า
เออ
สวัสดีครับวันนี้ ยักษ์ยางแค่คัน
โอ้ยตะลึงจอแดนดิของจริงไงจอแดนเนี่ย
ตรงไหนตรง
นี่ไง ไปแป๊บเดียวได้สองตัวแล้วนี่ ของจริงปะล่ะ
ทำไมหนูออกแล้วทำไมหนูอยู่แล้วไม่ได้ทำไมหนูไม่อยู่แล้วได้ คนดวงหนูไม่ดี
<laughs>
เฮ้ยกินข้าว
ทำไมไม่จอดในร่มอ่ะ ไม่จอดในร่มเลยไป
รู้ไหม
นู่นไงนั่งร่มนึงดีกว่าพักนั่งพักนั่งพัก
เอาพี่ถือล่อหนูไปด้วยเดี๋ยว ทำไมพี่โยได้สามตัวแหละ ทำไมหนูอยู่ไม่ได้ทำไมหนูออกไปได้เฉยเลย
หนูไม่
มันไหม
หมันดิวัดปิวอ่ะ
เดี๋ยวตัดดูแม่นั่นนั่น
ครับผลงานวันนี้นะครับทั้งหมดก็สามตัวช่อนป๊อกนะฮะ แล้วก็ ผลงานบักจอแดนนะครับ เฟี้ยวเลยวันนี้แดดร้อนๆก็ยังมีตัวขึ้นมากัดนะฮะ แล้วก็คันที่ใช้ก็เป็น Sns Amazon Go นะครับเวทแปดสิบเจ็ดคันนี้เหมาะมากเลยกับปลาช่อนงัดบินมาเลยสองตัวเล็กๆเนี่ยนะฮะ สุดยอดไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับเอาไว้ พบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเถอะ